เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้วนี้เราอยู่กันในเกม Clover Retribution ครับผม วันนี้ครับเรากลับมากับซีรีส์การ review พลังอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาทำการ review พลังลมสี่แฉกนะฮะเออเป็นพลังที่ชนะผมเมื่อวานในไลฟ์เลยนะเออแต่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเก่งมันโกงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะนะแล้ววันนี้ผมมีน้องเฮิร์ตเป็นกระสอบทรายประจำช่องอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องเฮิร์ต
สวัสดีครับ
วันนี้พร้อมโดนกระทืบไหมฮาฟ
พร้อมทุกเวทเลยอะ
เอ้ยต้องอย่างนั้นโอเคอ่ะเรามาเข้าเรื่องอะไรกันแล้วกันนะครับ คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักโอเค skill แรกนี่ผมเริ่มเลยนะ ผมเริ่มเลยวันนี้คลิปเราจะไม่ยาวเนาะผมเริ่มเลย skill แรก Moon Sickle นะ เปิดเกมขึ้นมา อ่า อย่างที่รู้กันดีนะ อันนี้ก็เป็นแค่การยิงธนูโง่ๆเลย แต่เดี๋ยวก่อน
<chuckles>
<laughs> ไอ้เหี้ย cooldown
เอาอีกแล้ว
สามวิเฮิร์ต
โอ้โฮ
สแปมได้เรื่อยๆแต่มันไม่แรงแหละ มันไม่แรง แต่ต้องขอให้ดู status เวทน้องเขาก่อนนะครับ ไอ ดี นี้เล่นเป็นสายเวทนะครับ จะเป็น Intelligence เนี่ยลงไปร้อยหนึ่งแล้วก็ con อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับ อ่า ส่วนตรงเนี้ยเป็น Monster Research นะ จะดีมากๆเลยสำหรับการเล่นลม เพราะลมเป็นหนึ่งพลังที่เปลือง mana มากๆนะครับ เปลืองมากจริงๆนะ แนะนำเลยว่าถ้าจะเล่นต้องมีอย่างน้อยเลยนะ ไม่ love mana ก็ Monster Research ขั้นต่ำนะครับ ไม่งั้น mana ไม่พอเล่นแน่นอนนะฮะ ขอดูอีกที โอเค
อุ๊ย ระเบิด ลอง มันมีระเบิดด้วยนี่ ติดระเบิด
ใช่เหรอ
ไหนลองดู เนี่ย ๆ มันจะมีปลายระเบิดอะต้องลอง
อ๋อถ้ามันสุดถ้ามันสุดระยะไง โอเค
อ๋อ นึกว่าจะติดระเบิดด้วย
โอเคครับ skill ต่อมานะ อะไรเนี่ย กาเล่เหรอ กาเล่ไวโบเหรอ ไหนดูดิ อ๋อ skill นี้ อ่า feel คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย แต่โง่กว่า เพราะว่ามันยืนช้านานมาก ทำโดนยากด้วยนะ
หลบได้ง่ายมาก
ไม่ล็อกนะ ไม่ล็อกนะครับ ถ้าโดนก็ไม่แรงอะเออ แต่มันรู้สึกว่าเป็นพลังที่เน้นสแปมจริงๆนะ ลมนะครับ เนี่ย เน้นสแปมเลยนะ โอเค
แต่ทุกสกิลหนืดหมดนะ
ใช่ใช่โดนแล้วจะติดหนืดแล้วก็ cooldown ค่อนข้างไวนะครับ ผมถึงบอกว่าเป็นพลังที่มีข้อจำกัดคือคุณจะต้อง mana เยอะระดับหนึ่งนะ ต่อมาครับทอร์นาโด และนี่คือ skill หากินของเขาเลยก็ว่าได้นะ เออ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่ามาทำไมนะครับ นี่เลย เฮิร์ตลองพยายามออกมาโดยการเดินนี่เดินไม่ออก
อ่าเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวไม่ออก
อ้าว แล้วทำไมมึงออก
เพราะมันไหลไปนู่นมันหยุดได้ไม่ใช่เหรอ
แต่ต้องลองใช้อีกที
แต่แรงมาก
เพราะว่าเมื่อวานในไลฟ์ที่ผมแพ้คือแพ้แค่ skill นี้เลยครับ จุดพลิกเกมคือผมโดน skill นี้แล้วแพ้ไปเลย เพราะว่าโดนปุ๊บใช่ไหมเนี่ยครับ มันตามไปตีต่ออย่างเงี้ยได้เลย เนี่ย ป่ะ แล้วคือจะติดอยู่อย่างเงี้ยจนตายครับผม นั่นคือจุดขายของเขานั่นเองนะครับ นี่แหละที่ผมแพ้ในไลฟ์ก็คือ skill นี้เลยนะ เออ นอกนั้นก็เป็นแค่สแปมธรรมดานะครับ
เฮ้ยมันโค้ง
เฮ้ย โค้งเหรอ
เมื่อกี้มันโค้ง
เฮ้ย เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูสะบัดเมาส์
เอาสรุปตามหรือไม่ตาม
เมื่อกี้กูสะบัดเมาส์ลองนะ
อ๋อมันมันหมุนตามไอ้นี่หมุนตาม cursor เราหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาเอาหัน cursor
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาหนึ่งนะ ไอ้น้อง <laughs> ไอ้น้อง
โอ้โห
ไอ้เหี้ย <laughs> ใช้อีกได้ปะโคตรเด็กขี้สแปมเลย
อืม
เออเออก็น่าเล่นก็น่าเล่นนะครับ เป็นหนึ่งพลังที่หลายๆคนมองข้ามนะ แต่ผมบอกเลยว่าแม่งเก่งมากนะครับ โดยเฉพาะ skill นี้เลย ดูนะ ปุ๊บเนี่ย แล้วหลังจากนั้นคุณตีสดได้เลยครับ เนี่ย คุณเดินตีสดได้เลยครับ จนตายครับ เนี่ยผมโดนอย่างเงี้ยจนตายครับเมื่อวาน นี่แหละครับ skill หากินนะ แล้วผมจะบอกว่า skill นี้มันเป็นของสามแฉกด้วยซ้ำครับ skill ที่โกงขนาดนี้เป็นของสามแฉกนะครับ เออ นะ อ่ะ สุดท้ายแล้ว skill สี่แฉกนะครับ ความโกงอีกหนึ่งความโกงของเขา ผมแนะนำเลยนะ ลมคือเหมาะสำหรับคนที่เล่น เอ็ม วัน นะครับ เป็น เป็นพลังที่เหมาะกับคนที่เล่น เอ็ม วัน มากกว่า อิน นะ เจ้าของ ไอ ดี เนี่ย ผมมองว่าเขาเล่นไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ที่เขาเอามาลง อิน นะ เออ นี่ ดู ตีไม้น้อง เอ้ย เคลือบเวทด้วย ใส่ skill ให้เต็มที่เลย ให้เขาดูว่ามันถึกแค่ไหน
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
อ่า อันนี้จะเป็นโล่ลมนะครับ หรือเกาะนั่นเอง feel แบบอารมณ์แบบเราเป็นบอสเลยนะครับ เราจะมีหลอดสีฟ้าขึ้นมาแบบนั้น เนี่ย ดูความถึกดิ เนี่ย
แล้วระเบิดด้วยตอน
และระเบิดด้วยเมื่อโดนฮิตสุดท้ายทำให้เรามีจังหวะ dash ออกด้วยนะครับ เมื่อคุณโดน combo ยาวๆนะ แถม cooldown ก็ไม่ได้นานครับ ถ้าสู้กันยื้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มีแล้วแล้วก็กดใหม่ ที่สำคัญไม่ได้กิน mana เยอะขนาดนั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆนะครับ แล้วผมจะบอกอะไรให้ฟังนะ ไอ ดี นี้ครับ con มีแค่ห้าสิบ ถ้าเกิดเขา build con ดีๆจนมีร้อยหนึ่งนะครับ skill นี้มันจะเอาเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นโล่ครับ ยิ่งเลือดคุณเยอะเกราะคุณจะเยอะตามนั่นคือความเก่งของเขานะ เนี่ยอย่าง ไอ ดี เนี้ยมีเลือดแค่หกร้อยเออถ้าเหมือน ไอ ดี หลักผมของแต่งเยอะหน่อยอะไรเยอะหน่อย ผมบิวเลือดได้ประมาณเก้าร้อยอ่ะนะครับ บวกกับเผานู่นนั่นนี่แล้วนะ โอ้โห แล้วถ้ามาบวกกับโล่ลมนะ ผมบอกเลยว่าไม่มีใครเอาผมลงอีกแล้วนะครับ เออ ถ้าผมสุ่มได้ลมสี่แฉกเดี๋ยวไว้จะเล่นให้ดูแล้วกันใน ไอ ดี หลักผมนะ เออ แต่ออกยากออกยากนะ เออ ไอ ดี นี้เอาจริงๆก็ใช้ได้เลยนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราโชว์เคส พี วี พี ให้ดูสักหนึ่งเคสแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานว่ามันโกงแค่ไหน เอาเลยนะ สาม สอง หนึ่ง ไม่น้อง โอ้ย กูระเบื่อ skill ที่นี่ของมึงจริงๆเลยวะ โอ้ย โอ้ย
<chuckles>
โอ้ย โอ้ยดูดิ
ยืนให้ตีเลยเหรอ โอ้โฮ
ดูดิ
<chuckles> น่าเกลียดเกิน ยืนให้ตี
นี่ไง โอ้ งูปัญญาอ่อนไอ้น้องโลลมมันถึกโอ้ย แตกก็แย่แล้ว ถ้าแตกแล้วเราต้องเล่นรัดกลุ่มนิดนึงนะ แรงมากครับ นี่ผมสู้กับเลือดสี่แฉกด้วยนะ เรียบร้อย กูเคยบอกแล้วว่าอย่าใช้ท่าเนี้ย
โอ้เอาดิ
กูเคยบอกแล้วว่าจะโอ้ยงูเหี้ย
เอาดิ เอาดิ
นี่ไง เอาดิ อะไร
เอาดิ
โอ้ย กูหงุดหงิดกับงูมึงแท้เนาะ
<chuckles>
โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงก็แรงไปใช้ อ้าว เรียบร้อย เอ้า
อ้าว <chuckles> โดนเลือด <chuckles> ไม่ดูเลือดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เด็กขี้สแปมเอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเรือเป็นคนขี้สแปมอ่ะ มาใหม่ดิโอ้เอ้ยผมเล่นอ่อนด้วยแหละนะ
หมด หมา
เออ เพราะว่าน้องเขาเล่นดาบอะผมไม่ไม่ถนัดดาบว่ะ มีมีเขามีไอ้นี่ไหมมีหอกไหมวะ แป๊บนึงนะ
เพิ่งลองลมครั้งแรกด้วย
เออ ก็มีนี่หอกเยติอ่ะ เออ ก็ใช้หอกเยติเลยครับน้องชาย
เฮ้ย อื้อฮือ
มา
ไม่ต้องเรียนคลาสเลยเหรอ โอ้โฮ
มาไอสัตว์มึงตายแน่รอบเนี้ยไอ้ชาย สาม สอง หนึ่ง มาครับผม ว่ามึงก็อยู่ในลมกูไปอย่างนั้นแหละไอ้น้องจนตาย
ไอ้ หลอกเท่านั้นแหละ อุ๊ย
หลอกอะไร
อุ๊ย
มึงหลอกใคร
อ้าว โอ้ แล้ว Hydra โอ้ เรียบร้อยเลย บ้า เยีย
<laughs> มึงตายนี่ผมจะเล่นน่าเกลียดน่าเกลียดแล้ว นี่นะนี่นะ
โอ้โฮ
<laughs>
Hydra บักเท่านั้นแหละ
ไหวเปล่า คนที่โกงขนาดนี้ เป็นของคุณนะครับ <laughs> ดูดิท่านผู้ชมไอ้ที่อย่างโกงเลยเห็นป่ะถ้าเกิดเล่นดีๆอ่ะเขาพลาดมาโดนลูปทอร์นาโดคือจบเลยเว้ยเหมือนชีวิตเขา
<chuckles>
แพ้ไปแล้วคือเกมเนี้ยรู้ผลคือแค่ skill เดียวเลยทอร์นาโดคือพลาดโดนคือจบมาเฮิร์ตมาใหม่ สามสองหนึ่งมาครับผม
โอ๊ย เปิด เปิดสกิลผิด
ไม่สู้เว้ยน้อง โอ้ยกด skill โล่ลมไม่ติดแม่งโดดใส่พอดี โอ้ยน้ำขานกูก็สแปมเลยมาดิ
เฮ้ย เอาดิ Hydra
โอ้ย
เออ <chuckles>
โอ้ยมาดิกูเด็กขี้สแปมด้วย
เลือดน้อยเกิน <chuckles> เก็บดอกไม้เลย
<laughs> มึงโดนกูอุ้ยมานาหมด เรียบร้อย เรียบร้อย
หลอกเท่านั้นแหละอ้าว
เรียบร้อยไอ้น้องเรียบร้อยบอกแล้วรู้ผล
<chuckles>
skill เดียว <laughs> นี่แหละความโกงของมันนะท่านผู้ชมลมมีแค่นี้เลยนะครับคือมันเก่งที่ skill เดียวจริงๆไอ้เหี้ยทอร์นาโดแม่งเหี้ยจริงเนี่ย นะแล้วใครที่เป็นสามแฉกก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแต่ดูอย่างผมนะ ขนาดนี้เป็น monster research นะได้มานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมยังใช้หมดนะครับเออเพราะฉะนั้นมันมีข้อจำกัดใหญ่อยู่ข้อเดียวเลยคือมันเปลือง mana นะครับนอกนั้นเป็นข้อดีหมดนะครับผมเออถ้า manage กันดีๆก็อาจจะไหวนะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับตอนนี้ก้าวสู่ สี่พันหกร้อย sub แล้วเย้
เย
ดีใจ้มากนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะฮะเออแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรเข้ามาอีกนะเดี๋ยวต้องรอดูกันโอเควันนี้ผมกับน้องเฮิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย